ฮัลโหล ตอนนี้พวกเราเต้นแล้วแหละ นี่ พยายามแป้งกำลังดู คลิปที่เต้นอยู่ เป็นไง มันเป็นยังไง ไหนบอกมาสิ <laughs> คำตอบของมันก็คำตอบของเราก็คือ นั่นแหละ บอม อีบอมคิดว่าคลิปเต้นของเราเป็นไงบ้าง
ก็ดีแต่ถ้าเอ่ย
ดีแต่ถ้าเอ่ย นั่นแหละ คิดดูสิคะว่ามันเป็นยังไง อ๋อ เดี๋ยวขอลุกก่อน ไม่มา นี่มีเสื้อไม่มีใส่ด้วยอ่ะ แล้วเสื้อใครมาใส่ก็ไม่รู้ เจอในตู้มันไม่ใช่เสื้อแจฮโยนะรู้ป่ะ เออ เยอะ กับพ่อจ๋า มีใครเต้นผิดไหมมีใครเต้นผิดไหม
จะบอกว่าวันนี้แบบว่าเต้นเยอะมาก <laughs> ไม่รู้ว่าเยอะอะไรแล้วจะซูมทำไม
ถือเองดิ
ยิ้มเนี่ยยิ้มเนี่ยเขาชู2 นิ้วให้อะ
อ่ะ
นี่ไงทดสอบ
วันนี้แบบเต้น
ทดลองไม่เห็นแล้ว
เยอะอ่ะ แล้วแบบหน้าเยอะมาก
อุ้ยมาเดี๋ยวใครทดสอบให้นะ
รู้สึกว่าเยอะเกินไปอ่ะ
แบตหมดใช่ไหม
ขอโทษ ใช่ไหมเหรอ
ตามเรามาตามเรามา follow me พโย กำลังจะถ่ายรูปตัวเองไอเด็กบ้ากอง เต้นผิดป่ะวันนี้ ไม่ผิดฮะ เราเต้นผิดแหละ คนเดียวอ่ะตลอด
ถือดิ
ทำไมเราต้องถืออ่ะ
ใครก็ได้เอาไปทีอ่ะ
เอาแขนสั้นแขนสั้นยะ
ไม่เอาแล้วอ่ะ
มีไหมอ่ะ
ไป หาบีบอมกันเนาะ